ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านลุงช่างป้าสวนผักนะครับ
ตัวใหญ่ขนาด
ก็ได้นะครับ รับทราบนะครับ จากไลฟ์สดนะครับ ของช่องแดงชาแนลนะครับ ว่ามีคนนะครับมาลับๆ ล่อๆ อยู่หน้าบ้านลุงช่าง ก็เลยเดินทางมากับไทยบ้านนอกเด้อนะครับ นี่นะครับ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ นี่นะครับ กับน้องใบตองนะครับ ก็มาแล้วก็ไม่เจอใครนะครับ ไม่เจอใคร เจอแต่ดิกกี้นะครับ กับเพื่อนนะครับ รวมแล้วสามตัวนะครับ สามตัวนะครับ คอยต้อนรับอยู่ในบ้านนะครับ ส่วนช่องหมวดฟื้นกับช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ก็อยู่
โทรศัพท์นี่คือลงไลฟ์แล้วผม
ก็อยู่นะครับ ถนนหน้าบ้าน ตอนนี้ก็เจอป๋าแดงแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ แดงชาแนลนะครับ เราเลยจะไปหาแดงชาแนลนะครับ
เมื่อกี้กำลังฉุกเฉินอยู่พอดี ว่า เอาก็มีชายปริศนาไง
สองคน
คนเดียว
โอ้
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ มานี่
เออ เห็นไหม
เออ มา
ถามก่อน
มานี่ไม่เห็น มานี่
ไม่ใช่ อยู่สามแยกอ่ะ
โอ้ สามแยกไม่มี ไม่มีสามแยก
ไม่มีได้ยังไง ก็เขาเดินไปนู่นน่ะ
เอา
มันเป็นไปไม่ได้
อ้าว เราสวน
สามแยกไหน
เอาสามแยก
กวนบุญ
สามแยกที่
เอา เราขี่รถมานี่ เราไม่ได้สังเกตเนาะ
ไม่ได้สังเกตเหรอ
โอ้ รีบ รีบ รีบ
ฮะ
เพราะว่ารีบ รีบ
เขาไปทางนี้
เออ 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 ยังไม่ถึงขนาดนี้
ฮะ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงได้ยังไง ผมไปนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยก็เป็นชั่วโมงแล้ว เขาต้องเดินไปถึงสามแยก
โอ้
เออ
สามแยกกวนบุญบ่
สามแยกนี่ไง สามแยกป้าคำใสนี่ไง
นั่นละ กวนบุญนั่นละ เต่างอยนั่นละ
บ่มี
ไม่มีได้ยังไง ไม่มีก็ต้องหายกลางทาง
เออ หาย หาย
ผมยืนอยู่นั่นกับหมวดฟื้นเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงใช่ไหม
ยืนคุยกันในถนนน่ะ มีอยู่ มีลูกหมวดฟื้นยืนอยู่
แสดงว่าหายกลางทาง แสดงว่าหายกลางทาง หมาเห่ามาก
เออ เออ เออ
หมาเห่ามาก ไฟมันดับ
เออ เออ เออ
รู้ไหมว่าไฟดับ มีไหมตรงนู้น
ไม่ดับนะ อยู่นู่น
อยู่นู้นไม่ดับ แต่นี่มันดับ ดับหมดเลย
โอ้
ยกเว้นไฟ
ตัวนี้
ฮะ
ไฟส่องสว่างถนนไม่ดับ
ยกเว้น แต่ไฟในหมู่บ้านนี่ดับหมด
ดับหมด โอ้ เออ เออ เออ
เดินออกมา เดินออกมาแล้วหมามันเห่า หมามันเห่า ผมก็เลยสงสัยว่ามันเห่าอะไร มันเห่าห้าตัวเนี่ย ไอ้ตัวนี้ข้างในมันสามตัวใช่ไหม สอง มันก็มารุมเห่าอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยออกมาแล้วมาเจอปะกันตรงนี้ ปะกันตรงนี้ ถือถุงปุ๋ย มีถุงปุ๋ย ใส่เสื้อแขนกุด น่าจะเป็นคอกลมแขนกุดอะนะ กางเกงก็ประมาณ
กางเกง เสื้อสีอะไร สีอะไร
ขาว
ขาว
แต่มองเห็นแสง โอ้ เหลืองๆ เนี่ยมันจะมองเห็นขาว
อาจจะสวนเราอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้สังเกต
เขาบอกว่าเขามาแต่บ้านมะนาว
โอ้
แล้วเดินมาไม่ใกล้นะ บ้านมะนาวอ่ะ ไม่ใกล้นะ เอาจริงๆ
ใส่เสื้อผ้าสีหยัง
สีขาว
กลมแขนกุด สะพายไอ้เนี่ย สะพายถุงปุ๋ย แล้วก็มีไม้อันนึง ไม้ไอ้ไม่ใหญ่มาก สัก 2 นิ้วเนี่ย แต่ยาวแขนหนึ่ง เห็นไหม
ไม่มีเนาะพ่อเนาะ
สูง ผมผอมสูงหน่อย
โอ้ เราไม่ได้สังเกตเนาะ
ผมยังทักเขาอยู่ โอ้โห
ไม่แน่ ไม่แน่ ก็ขากลับ
เข้าหมู่บ้าน หมาเห่ากันเกลียวเลย
เออ เออ
ผมยังดูอยู่ เออ ผมดูอยู่ หมาเห่าเกลียวเลย
โอ้ แสดงว่าเจอกันแล้ว
ผมทักก็
ได้ทักกันแล้ว โอ้ เออ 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 เออ
เออ ผมสงสัยว่าทำไมเห่าอยู่ตรงนี้นานจัง ถูกไหมล่ะ
แสดง
ผมก็เลยออกมาดู แล้วไม่ได้เห็นว่าไอ้ไทยบ้านนอกเขาไม่อยู่แล้วนี่ ผมก็ เอ้า เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะผมอะ ช่างตั้มเขาไม่อยู่แล้ว แล้วเจอแต่มาริโอ มาริโอเขายูควายอยู่ตรงนู้น ไฟมันดับใช่ไหม
โอ้
ถามน้องมาริโอบอก เอ้ย หมาเห่าอะไร เขาบอกเขาไม่รู้ เขาไม่ได้ออกมา เขาก็อยู่ตรงข้างในใช่ไหม ผมก็เลยเดินออกมาเลย แล้วมาเจอพอดีเลย เออ ก็เลยถามเขาว่ามายังไง เขาบอกเดินมาจากบ้านมะนาว เดินมาจากบ้านมะนาวก็คือพูดง่ายๆ ว่า แล้วเขาก็เดินเลย เดินไปเขาก็คุยไปด้วยนะ ตอนแรกคิดว่ามากับเพื่อน แต่ผมก็ดูเพื่อน มันก็ไม่มีเพื่อนนี่หว่า
คุยคนเดียว
แล้วคุยคนเดียวยังไม่พอนะ หัวเราะด้วยนะ
เออ เออ
หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักเหมือนคุยกันรู้เรื่องอะ
เออ เออ เออ
เฮ้ย ผมก็งงว่า เอ้า มันดีดหรือเปล่าหรือยังไง เออ งงนะ
เออ
เออ เอ้ย หรือว่ามากับกุมารทอง
เออ
เออ ผมคิดไปทั่วเลยนะตอนนั้นอ่ะ
เออ
เออ เพราะว่าคุยกันเนี่ยนะ ห่างกันปานนี้แหละ ผมก็ไม่ได้กล้าเข้าใกล้นะ ผมก็ยืนอยู่ เขาก็เดินผ่านตรงเส้นขาวนี่แหละ ผมก็คุยตรงนี้ไง เออ แล้วเขาก็เดินไป เดินไป เกิดอะไรขึ้นเหรอ มีชายปริศนานะครับ เดินมา แต่ไม่รู้ว่ามาจากทางไหน แต่เขาบอกว่ามาจากมะนาว บ้าน
บ้านมะนาว
แล้วก็เดินผ่าน เดินผ่านตรงเนี้ย เดินผ่าน แต่ว่ามันได้ยิน ผมได้ยินเสียงหมาเห่าเลยนานมาก ก็คือหน้าบ้านช่างใหญ่เนี่ย เพราะไอ้สองตัวสามตัวนี้เห่ากันกระจาย แต่เดี๋ยวจะมาดูนะ
ไอ้สามตัวนี้
ถูก แล้วก็นอกสองตัวด้วย มันรุมเห่าตรงนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าบริเวณนี้มีร่องรอยอะไรหรือเปล่า ร่องรอยอะไร มีผิดสังเกตไหม มีของเสริงอะไรอยู่ข้างในบ้านไหม ใช่ไหม เดี๋ยวตอนเช้านะ ถ้าอยู่ก็ให้แอดมินเขาส่องดูด้วยแล้วว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า ว่ามีอะไรผิดสังเกตไหม เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเรารู้จักกันเนี่ย หมามันก็ไม่เห่าอย่างเงี้ย ใช่ไหม
มันรู้จักเราเนี่ยมันไม่เห่า
มันไม่เห่า โอ้ มันเห่าแบบเห่ากระโชกอ่ะ ไอ้ดิกกี้ก็นอนตรงนั้นเห็นไหมล่ะ
ดิกกี้เอ้ย ดิกกี้ยิ่งเห่าแล้วดิกกี้เนี่ย
โอ้ ไม่ได้แล้ว ผมว่าถ้าเกิดว่าถ้าเขาปีนเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม ถ้าปีนเข้าไปเนี่ย สามตัวในรุมแน่นอน
แน่นอน
ถูกไหม ผมมั่นใจว่าดิกกี้คงไม่ปล่อย
เออ แน่นอนดิกกี้นะ
ใช่ไหม ผมเนี่ย เราดูว่ามันมีอะไรผิดสังเกตไหม เอฟซีเนี่ย ดูสิว่าผิดอะไรหรือเปล่า ข้างในมีพอเป็นที่สังเกตไหม เพราะว่ามันเห่าอยู่ตรงนี้พักหนึ่งนะฮะ ผมถึงต้องเอะใจ ผมถึงออกมาดูไง เพราะว่ามันเห่านานเนี่ย ผมยังถามน้องเขาเลยว่า เอ้ย หมามันเห่าอะไรวะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ได้ออกมาดู ไม่ได้ออกมาดู ผมก็เลยสงสัยว่า เอ้า มันเห่าอะไร แล้วพอดีผมเดินโผล่มาพอดีไปเจอปะกันอยู่ตรงนู้นพอดีเลย
เออ
ตรงนู้นเลยก็เลยถามว่า
พอดี จากไหน ทางป๋าแดงนะครับ เห็น
มาจากไหน
ผู้ชายปริศนาครับ
มาจากไหน
สะพายกระเป๋าสะพายเป้
เขาบอกว่า
ให้สะพาย
มันไม่ใช่สะพาย สอบปุ๋ยมา ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย
ครับ
แล้วในถุงปุ๋ยเนี่ย มันจะตุงๆ นะ มันจะตุงๆ ก็คือพูดง่ายๆ ว่ามันมีของใส่อยู่อะ จะว่าเข้ามาเดินแสวงบุญก็ไม่น่าใช่ ผมก็คิดอยู่ แต่ที่เป็นที่ผิดสังเกตก็คือเขาเดินไปคุยไปหัวเราะไปนี่แหละ งงตรงนี้ เพราะว่าคนดีๆ เขาคงไม่หัวเราะไปคนเดียว หรือว่าเขาจะแสดงได้เนียน
เออ คนป่วย คนป่วยทางจิตและประสาท
เหรอ ตอนแรกผมเข้าใจว่าคนเมา แต่คนเมามันก็เดินไม่เป๋นี่หว่า
เออ จิต จิต จิต
ฮะ
จิต
จิตใช่ไหม
เออ จิตและประสาท
โอ้ แต่ถ้าคนเมาเนี่ย หรือ
เออ คนเมามันต้องเป๋
เป็นไปได้ไหมว่าเขามาหาเพื่อนแถวนี้
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
พวกนี้จะไปเรื่อยๆ
เหรอ
เออ
เอา ถ้าไปก็ต้องเจอสิ
เดี๋ยว สองคนน่ะ เดี๋ยวจะไปตามดูกลับไปนี่จะตามไปไม่ถึงไหนหรอก
เหรอ เออ แต่ว่ามันก็ไปได้นานสักพักหนึ่งแล้วนะ สักชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
เออ
เออ ผมเข้าไปเนี่ย ผมก็ไปขึ้นไลฟ์ให้เอฟซีดูเลยว่า เอ้ย ผมผิดสังเกตนะ นู่น
เออ เออ เออ
ผิดสังเกตนะ
ก็ตามมาตามไลฟ์แหละนี่
ใช่ไหม
ก็เห็นไลฟ์
เออ เห็นไลฟ์แหละ
ใช่ไหม
ก็เลยบุกมาเลย
โอ้
ก็เลย
ผิดสังเกตไง ก็คือ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าหมามันเห่าเกลียวไปในหมู่บ้านเลยนะ แล้วผมก็มองดูอยู่ถึงทางเข้าวัดนะ มันก็สุดสายตาพอดี แล้วหายไปเลยเหรอ
นี่เรามาไม่เห็นเนาะ มันอาจจะแวะนั่งตรงที่ใดที่หนึ่ง เพราะว่า เดี๋ยวผมจะดูตามเถียง
ผมยืนอยู่สามแยกอะ ประมาณเกือบชั่วโมงนะ
เหรอ
บ่เห็นไผ เพราะความจริง ถ้าเขาเดินไปถึงสามแยก
ต้องเห็น ต้องเห็น
ก็มันไม่เห็น
ไม่ใช่ คือถ้าคนเดินน่ะเห็นไหม
นั่นเห็น ต้องเห็น เพราะว่า
เอาพูดง่ายๆ หมาเดินผ่านยังมองเห็นน่ะ ถูกนะ สว่างนะ ถอยแล้วนั่นน่ะ
เพราะว่าไลฟ์สดนี่
สว่างแบบนี้เลย
ไลฟ์สดนี่จี้มาตลอดเลย
เนาะ
เออ ทั้งสองเครื่องเลย
เออ
มาจาก
นี่
เออ ต้องมี
แปลกใจไหม
อาจจะเจอ
เอ้ย ทำไมหายกลางทางได้วะ
มันแวะ
หรือว่าแวะเพื่อน หาเพื่อนตรงนู้น
ไม่ ผมว่ามันอาจจะแวะเถียงนา
ถ้าบ้านบ่าวนกก็ไม่น่าจะเป็นเพื่อนบ่าวนก ไม่น่าใช่ ถูกไหม
ถูก
เลยไปนั่นก็เป็นบ้านบ่าวนกแล้ว
เออ
ถูกไหม
เออ
เออ เลยไปก็จะเป็นไร่ภูหลวง
เออ
เลยไปก็จะเป็นญาติของลุงวอ
เออ เออ
มีสีชมพูตรงนั้นอ่ะ
เออ เออ เออ
ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว ผ่านจากตรงนั้นไปก็ไม่ใช่แล้ว เออ เลยไปก็เป็นป่าช้า ไม่ใช่นะ ผมละหลอนเลยนะเนี่ย เอาจริงๆ เอาจริงๆ เฮ้ย มันใช่เหรอ